สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บริษัท VLIVE International นะครับ บริษัทของเราตั้งอยู่ที่อาคาร CS Tower ถนนรัชดาภิเษกนะครับ เรามาดูภายในของบริษัท VLIVE International ประเทศไทยกันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ภายในออฟฟิศของเรานะครับก็จะมีพื้นที่ไว้เตรียมต้อนรับคุณลูกค้าที่เข้ามาเยี่ยมชมภายในบริษัทของเรานะครับ รวมทั้งเครื่องดื่มนะครับ อาหารเสริมนะครับ ตัว product ที่เตรียมไว้ต้อนรับคุณลูกค้านะครับ และอีกอย่างก็คือห้องสัมมนาห้องประชุมด้วยนั่นเองนะครับ
สวัสดีค่ะ เรียนคุณไมเคิล CEO VLIVE ประเทศไทยจำกัด และสมาชิก VLIVE ทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสุกัญญาวารี ข้าราชการบำนาญ ได้หันมา ทดลองและก็สนใจผลิตภัณฑ์ของ VLIVE รับประทานมาโดยได้รับการแนะนำจากคุณดารุณี โรจนสุวรรณนะคะ จากการที่ได้ใช้ VLIVE มาประมาณ 2 เดือนครึ่ง ก็มีผลตอบรับที่น่าพึงพอใจมากนะคะ เช่น มีผิวพรรณเปล่งปลั่งขึ้น อาการที่เจ็บหรือปวดตามข้อตามกระดูกก็หายไป นะคะ แล้วก็เมื่อก่อนดิฉันก็มีอาการเหมือนกับเป็นริดสีดวง เมื่อมาหันมาทาน VLIVE ก็ทำให้ไม่ต้องรับประทานยาเกี่ยวกับริดสีดวงทวารเลยค่ะ ขอรับรองว่า ผลิตภัณฑ์ของ VLIVE ได้ผลดีจริงๆนะคะ ดิฉันก็ยังคงจะ ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ต่อไปค่ะ ขอเชิญชวน เพื่อนๆและ ผู้ใดที่ต้องการดูแลสุขภาพตัวเอง มาใช้ VLIVE ดูนะคะ แล้วท่านจะรู้ว่า คุ้มค่าจริงๆนะคะ ขอบคุณค่ะ